สวัสดีครับอยู่ผม aKizt Channal นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ภารกิจ เขาวงกตมนตรา เอาแบบธรรมดาแล้วกันแบบ hard ไม่ไหว โอเค มาดูกันเลยดีกว่า ถ้าแบบนี้นะครับ ผมจะเลือกเล่นเอาตัวละครก่อนนะครับ นี่ดีกว่า แล้วก็เข้าแต่ธงแดงเลย ผมสายแดง ไม่คุยกับใครนะฮะ ตีอย่างเดียว อันนี้เราสามารถใช้ตัวละครของเพื่อนได้นะครับ ส่วนมากผมก็จะเน้นจะเป็นนี่หลักๆก็จะเป็นแบบนี้ อาเบโด เอาตรงๆอ่ะคือผมชอบโลแวนอย่างหนึ่งนะครับ เพราะโลแวนเนี่ยมันเป็นตัว boost พลัง แล้วก็ เพิ่มฟื้นฟูพลังงานได้ด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นนี้ผมเลือกเป็นเร่งความเร็วนะครับ แล้วก็เลือกอีกครับ นี่เลยครับ อาเธอร์ครับ เอามาเลยครับ คราวนี้เราจะเล่นแผนนี้เลย ถ้า นี่ลองเอาอาเธอร์ลงนะ ถ้าไม่ไหวก็ค่อยว่ากันอีกที แล้วก็บม บม แรงเนี่ย damage หลักก็จะเป็นไอซ์นะครับ แล้วก็ แท้งเราก็จะมี นี่เอาอันไหนดี เราไม่ได้เล่นเผ่านี้ เอาอันนี้แล้วกัน damage หลักก็เป็นไอซ์นะครับ แล้วก็ที่เหลือ ก็จะเป็นองค์ประกอบ ถ้าเราไม่เล่นนี้เราก็เอา เหมือนเดิมครับ เอาไว้ใช้งาน แล้วเราก็ เอาทารินมาลงไว้เวลาไว้ฮิวดีกว่า กันนิด ตุ้ม เอาเลยนี่ครับ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดนี่แหละ สีส้มนี่แหละดีสุดละ แล้วก็ตามต่อเลยครับ เหมือนเดิมเลย ลงเปิดก่อนได้เปรียบอะ <laughs> ใส่ก่อนได้เปรียบอะ โจ๊กเกอร์ผมชอบตอนเวลาเขา ulti อะสวยมาก เป็นภาพอะไรที่ค่อนข้างจะสวย อันนี้เราเริ่มเร่งความเร็วศัตรู เอานี่ เพิ่มความว่องไวของพวกเดียวกันทั้งหมด 20 หน่วยเมื่อไม่มีศัตรูอยู่ในฝั่งโลกของเรา เอาได้อยู่นะ ต่อครับไปแดงๆเลยครับ ทีมคิตตันผมนี่คือ 115 นะครับ แต่ตอนนี้ตัวละครผมแค่ 112 เนาะ ยังทำได้ไม่สุด รอของไม่มี ทำฮีโร่ฝ่ายเดียวกันแถวหลังได้รับ damage ลดลง 50% เอาเลย เอาตัวนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็ลุยต่อเลย มีตัวนาฬิกาทรายด้วย ต้องลงทีเดียว ตบ หนี รีใหม่ แบบนี้รีใหม่ เรียบร้อยผ่านแล้วชั้นหนึ่ง เอานี่เลยครับ ทำ damage รุนแรง 25 วินาทีแรกเลย เราเน้นๆเลย เน้นอัดอย่างเดียวอะ ต่อเลยครับ ถ้าเกิดอย่างนี้เราเปลี่ยนเป็นเอาอาเธอร์ลงมาแทนก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ย้ายตัวทารินไปไว้ตรงกลางแทน กระดิ่งกริ๊ง ไอ้เราจะตาย โอ้โห แรงนะเนี่ย ไปแดงต่อครับ ไปแดงต่อ สลับกลับได้ครับ สวยอะชอบ ulti ของโจ๊กเกอร์มากเลย เวลาโจ๊กเกอร์เขาลง ulti อะโหอย่างชอบเลย แรง เอานี้ได้เลยครับ ความได้เปรียบข้อจาก สังกัดแล้วก็เอานี้เลยครับ เพิ่มพลังเลยครับ แล้วก็เอานี่ เอาตัวนี้ก็ได้นะ เนี่ย มอทัส ตัวนี้ก็โอเคอยู่ เอามอทัสแล้วกัน เดี๋ยวลองเปลี่ยนมาเล่นมอทัส เอา โรแวนออกแล้วมอทัสลง ตอนนี้เราก็จะได้ป้องกันเพิ่ม 30 นะครับ แล้วก็ พลัง Attack 15% แล้วก็เลือด 20% นะครับ บุ้ม มอทัสนี่เขาก็จะมีพลังของเขา เหมือนเป็นรูปดาบอะ มาใส่ให้ตัวละคร เผ่ามืดนี่น่าปั้นหลายตัวเหมือนกัน อยากปั้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเปิดยากมาก บุ่ม ไม่ ตัวไหนจ่าทราย มาบ่อยๆ คือเรามีตัวฮิวแล้วใช่ปะ เราใช้ทารินเป็นตัวฮิว เอานี่เลยครับ ลงแล้วก็ต่อเลยครับ เน้นแดงครับ ผมไม่เน้นอย่างอื่น ไม่เน้นน้ำตาล ทีมผมโหด <laughs> โอ้ยหายลง นี่แหละเราทำไปเรื่อยๆ น้ำแข็งเลย แช่ ไปอย่างเดียวครับ ตอนนี้ไปเจอธงแดงคือวิ่งหาธงแดงอย่างเดียวเลย สไตล์ผม สายดาร์ก แนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราสู้ไม่ได้ เรากดไอ้ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ เห็นไหม ปุ่มหยุดเนี่ย มันจะขึ้นให้เรา เอาสติปัญญาดิ เอาแรงเลย นี่ เหมือนถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่ไหวใช่ไหมอย่างเงี้ย สมมติว่าถ้าเราสู้ไม่ไหวเนี่ย เรากดปุ่มนี้เลย มันก็จะขึ้น ออกจากการต่อสู้ หรือว่าลองสู้อีกครั้งอะไรเงี้ย ถ้าลองสู้อีกครั้งเป็นการรีนะครับ เผื่อไม่ให้ตัวละครตัวหลักๆของเราเสียเนาะ บางทีอะ มาวางเกมใหม่ได้ เราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนฮะ เป็นวิธีเซฟตัวละครวิธีหนึ่ง นี่เลย เน้นแต่ <laughs> buff แปลกๆ ผมชอบไปสีม่วง ผมไปสีแดงยังไม่สู้ไม่ได้เลย สีแดงโหดเกิน เลือกบ่อนะครับ บ่อพลังกายเพื่อเพิ่มพลังเนาะ แล้วก็ต่อเลยครับ ไปโลด โหโจ๊กเกอร์เปิดก่อน ผมให้ตาม แล้วก็ตาม ดอกอีกลูกตบ ลงอีกดอก ปุ่ม ไม่เหลือ เอาเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เดียวเลือกเอาบอร์ดน้ำพุอย่างเดียวเลยครับ ไปเลย เปลี่ยนนะครับ ต้องย้าย เรียบร้อย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อหลบตัว damage หลักออกจาก damage อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอานี้เลยครับ เพิ่มพลังโจมตี ฮีโร่แนวหลัง 20% พร้อมโอกาส critical 30 เอาไปเลยครับ ของส้มออกมาเอาได้เลยนะ เลือกแล้วก็ดู ทีมนี้ mage 3สวยคาริน ให้เกือบตายทุกดอกเลย นี่ละกัน ต่อเลยครับ ต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง ตอนนี้พลังทุกตัวเต็มละ ให้ลงต่อดอก2 โอ้โห เร็ว 8 วิเอง ไวมาก เมื่อการเริ่มต้นศัตรูได้มีต่างๆ และเล่า damage ด้วยเอาตัวนี้เลยครับ แนะนำ แป๊บนะครับ เราก็ค่อยๆเล่นค่อยๆดูครับ บางครั้งเราก็ต้องดูด้วยว่าตัวละครที่เราจะเล่นอ่ะ มันต้องหลบอะไรหรือเปล่าหรือยังไง ว่าต้องหลบตัวไหนนะเนี่ย ถ้าสู้ได้เราก็ไปเลย เรียบร้อย ไม่ตายเว้ยไอตัวนี้ เรื่องนาฬิกาทรายกลับมาอีกแล้ว มันเป็นการหมาหมุน มันตัวโกงโกงตัวหนึ่งนะ แล้วสังเกตแล้วมันจะกลับมาตีตัว damage มันพอเหมือนกับรอบแรกมันรู้แล้วว่า มันกลับมาตีตัว damage หลักเราเลย เอาหลบหลีกก็ได้นะ เหลืออีก3ดัน 2ดัน ลง สวย จบ นี่คือทีมข้าม 2-3 ตัว สปอร์ตทั้งคู่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ตามด้วยดันสุดท้าย เดี๋ยวดันสุดท้ายจะเอานี่ออกแล้วก็เอา อาเธอร์ลงแทนนะครับ
Shall be.
โอ้โจ๊กเกอร์เราได้เปิดก่อน ลงต่ออีกดอกนึง โอเค จบแล้ว กับเขาวงกตชั้น3เนาะ <laughs> เฮ้ครบ150แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม aKizt Channal ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ